ครับสวัสดีครับผมผุบ่าวนอนนาครับ มื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ พอผมเคยไปแล้วครับแต่ โดนหลายเดือนแล้วครับแต่บัดนี้น้ำมันท่วม ผมบ่ได้เก็บไว้ครับบัดนี้มันก็ กลายว่ามันจมน้ำอยู่มันอยู่กับ หม้องที่ว่าพุ่นล่ะครับฟังทางพุ่น ฟังหน้าผมที่ว่าผมเคยเฮ็ดไอ้ปลูกผัก ปลูกผักปลูกอิหยังไว้บัดนี้ผมก็เลยผสมไว้บัดนี้ผมสิ พาไปเบิ่งครับว่า เศษที่ว่ามันเหลือเนี่ยมันสิใช้ได้บ่ครับว่าอยู่พู้นอยู่ทางพุ่นล่ะ อยู่หน้าผมว่าผมเฮ็ดไปพุ่นจ้ะ ตามผมมาครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเศษ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ว่ามันสิยังใช้ได้บ่ครับ ครับน้ำห้วยครับ นี่ครับอยู่ทางพี่ครับ ผมเคยเฮ็ดไว้ครับ เจอแล้วครับเจอแล้ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ครับหน้า ผมเคยเฮ็ดปลูกผักปลูกหยังครับ นี่บัดนี้สิพามาเบิ่ง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ครับ เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปขวดหนึ่งครับ นี่ครับ มันหลายเดือนแล้วครับที่ว่าผมเฮ็ดไว้ครับประมาณ ก่อนน้ำท่วม ก่อนน้ำท่วมแล้วก็น้ำท่วมประมาณ สองสาม เดือนนะครับ โดนอยู่ครับ ดีครับที่ว่ามันเหลือว่ายังมันสิเป็น ยาเป็นหยังให้ผมบ่ เดี๋ยวผมจะเอาไปขยายเอาไปฟื้นคืนชีพ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ครับ อ่านะครับ หนึ่งขวด เน้นๆครับหัวเชื้อย่างดีครับนี่แหละครับเชื้อนี่มันเป็นแล้วเก็บไว้โดนยังไงมันก็บ่ตายครับเชื้อครับ ครับ ครับสิ่งที่ผมเตรียมไว้กับสิมี ขวดเปล่าครับสามใบ ไข่ไก่ครับ สองหน่วย ผงชูรสครับหนึ่งซอง กะปิครับ แล้วก็ น้ำปลาครับ บัดนี้ผมก็สิมา แบ่งกันครับ แบ่งจากหัวเชื้อหนึ่งขวด ให้มันเป็น สี่ขวด แบ่งแบ่งแบบว่ากากาเอาครับ เทลงไปเลยครับเทลงไปเลยเนี่ยครับ ขนาดจมน้ำอยู่ในน้ำประมาณ สองสามเดือนครับ สองสามเดือนเนี่ย หัวเชื้อมันก็ยังบ่ตายครับ นี่ถ้าเป็นของแท้ครับ ยังบ่ตายอยู่ครับเชื้อ หนึ่งขวดแบ่งให้ได้สามขวด ผมสิแบ่ง หัวเชื้อก่อนนะครับ เพราะอย่างมันล่มมันมันจะล่ม เอาน้ำนะครับมันมันจะล่ม ผมก็แบ่งครับ แบ่งไว้ก่อน กาวครับ กาว สูตรใครก็สูตรมันสิ มันมีหลายคนเฮ็ดคือกันนะครับใน YouTube แต่มันบ่คือกันทุกคนครับ บ่ค่อยคือกันครับแต่ละคนสูตรแต่ละคนบ่คือกันครับ เนี่ยผมสิแป้งจังซี่ล่ะครับ หนึ่งขวดนี่ครับประมาณนี้แหละผมสิแบ่งให้มันเป็น สี่ขวด สี่ขวดมันจังบ่ล่มนะ เพราะว่าลมมันแห้งมันจังบ่ล่ม แล้วแต่ความถนัดของผู้ใดของไผของมันนะครับ เนี่ยต่อไปก็ ตอกไข่ครับ ตอกไข่ หนึ่งฟอง สองฟองครับ ผงชูรส ผงชูรสครับผงชูรส หางอกงอกแงกที่พ่อปานนี้นะครับผม ทำคนเดียว ผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนชา ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับ สองช้อนชาเฮ้ยสองช้อนโต๊ะเฮ้ย สองช้อนโต๊ะสนุกเว้ย แล้วก็เก็บไว้ใส่ตำบักหุ่งครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย แล้วก็ น้ำปลาครับน้ำปลา น้ำปลา สองช้อนครับ สองช้อนโต๊ะ ปุ๊บปั๊บครับ สูตรใครก็สูตรมันสิครับ ตีครับ คนนะครับ ตีให้มันเข้ากัน เข้าไป เนี่ยยังไม่อยากกินน้ำ จากนั้นมาทีครับ เนี่ย มันบ่ค่อยคือกันหรอกครับเฮ็ดสูตรแนวหมู่นี้ จับได้ไหนก็เฮ็ดอันนั้นนะครับ เฮาบ่พิธีรีตอง กะปิครับกะปิ กะปิ ผมนี่ใส่ส่ำนี้ครับ นี่แค่นี้ก็พอแล้ว กะปิ มีคือเปลี่ยนหลายอันแต่ละบัดเออมีหยังดอก เฮ็ดเองล้างเองครับ หยอดน้ำ หยอดน้ำจักหน่อยครับพอมันละลายพอกะปิละลายครับบ่ต้องใส่หลายเด้อครับ พอกะปิละลาย แล้วก็บีบีพอมันละลายครับ แต่ความถนัดของแต่ละคนดอกมัน จักผมเบิ่งหลายครูหลายอาจารย์แล้วมันก็บ่คือกันครับ แต่ความถนัดเนี่ยส่วนประกอบหลักๆอีหลีก็คือ อีหลีอีหลอ ก็คือนี่ครับไข่ไก่ครับ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกินไข่ไก่แล้วก็ผงชูรส น้ำปลากะปิ ผู้ใดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นครับ สีงามสีแดงมันก็บ่เกี่ยวปานใดนะครับขอแค่ว่ามันมีจุลินทรีย์เฮาบ่ตาย นี่ครับคนพอมันเป็นน้ำจักหน่อยครับพอมันผสมกับไข่ได้ อันนี้สูตรของผมนะครับผมคิดขึ้นมาเองหมายถึงว่าคือวิธีทำของผมเอง นี่ครับ ให้มันเป็นน้ำจักหน่อยแล้วก็ผมก็เทผสมกันจังซี่ล่ะ ครับผม นะครับ เอ้าลืมเมียนกะปิตัวนี้ ง่ายๆสบายๆไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าเราไม่ใช่ ครูบาอาจารย์เราเป็นแค่ นักวิชาเกิน นี่ครับตีแล้วให้มันเข้ากันจักหน่อย ครับให้มันเข้ากันจักหน่อย เอา ทางไหนจน ให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ พอมันเข้ากันแล้วก็ ให้อาหารครับ ให้อาหารจุลินทรีย์ครับ ปั๊บ ใส่ไปเลยครับ จักสามสี่ช้อน กาวครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดออกเหมือนก่อนนี่แหละเฮ็ดผู้เดียว ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บแบบปั๊บแบบ กรุ๊บ มวนกรุ๊บอยู่ผู้เดียว ใส่ไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่ไปเลยครับ โอ้เราต้องเฮ็ดอย่างง่ายๆครับเราอย่าเฮ็ดให้มันยาก คันเฮ็ดยากมันก็ยากครับคันเราเฮ็ดง่ายมันก็ง่าย <laughs> เว้าไปเรื่อยครับ สอง สาม เอาสามจานนี่เอาจักหน่อยสี่ ปรับแบบ เฮ็ดไปเรื่อยครับเฮ็ดให้มันง่ายก็ง่าย เฮ็ดให้มันเฮาเฮาสิเฮ็ดให้มันยากมันก็ยาก อิหยังก็คือกันครับ อันสุดท้ายให้หมดครับ นี่ครับ ส่ำนี้ครับให้อาหาร แอคชั่น ครับขั้นตอนต่อไปกะ เติมน้ำครับ อย่าเติมหลายนะครับเติมพอให้มันเอาน้ำสะอาดด้วยครับ ใส่น้ำสะอาดครับ เติมนั่นพอให้มันเหลืออากาศจักหน่อยครับ ให้มันหายใจน้ำครับอย่าเติมเต็มขวด ใช้น้ำสะอาดนะครับใช้น้ำสะอาดนะครับผม ครับผม เติมน้ำแล้ว ตื่นตื่นตื่นลูกตื่น ตื่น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  ดกดกงามงามดกดกงามงาม สูตรไทยกับสูตรมันครับเติมน้ำครับเขย่าจักหน่อยครับ ช่วงเติมน้ำเขย่า คลุกให้มันตื่นครับ ให้มันกระจายตัวตื่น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  ดกดกงามงามดกดกงามงาม <laughs> สูตรใครก็สูตรมันสิ เติมน้ำครับ ปิดฝาครับ ก็เขย่า ตื่นตื่นลูกตื่น ตื่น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  ของแท้ของแท้ ดกดกงามงามดกดกงามงาม เขย่าครับ ตื่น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  ดกดกงามงามดกดกงามงาม ครับเติมน้ำครับ เขย่า เขย่าให้มันตื่นตัวครับขยายตัว ดกดกงามๆดกดกงามๆ โอเค เสร็จแล้วยังครับบัดนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดครับ เดี๋ยวนี้นำไปตากแดดครับ ครับมาเบิ่งกันครับ ตากแดดครับตากแดด นะครับอันก้อนผมเฮ็ดไว้แล้วก็มีครับ สีงามดีครับ สีสวยครับ ตากแดดครับ รอไว้อีกประมาณเจ็ดอาทิตย์เอ้ยเจ็ดมื้อครับ เจ็ดมื้อสิบห้ามื้อก็ใส่ได้เลยครับ ของผมมันสีมันเข้มอยู่แล้วนะครับ นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมเอามาไว้เพื่อ นี่แหละครับพ่นใส่เข่าครับ พ่นใส่เข่า ใส่เพื่อหยังกะก็คือว่าเร่งรากครับ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโต ครับ งามครับผมเอามาใส่เข่า เขาผมก็กกเก้าห้าครับปีนี้ลงกกเก้าห้า ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับการ ฟื้นคืนชีพจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ของผู้บ่าวนอนนาครับ นะครับผมก็เอาไว้ถ้าพ่นข้าวพ่นผักเดี๋ยวอนาคต ผมก็สิปลูกผักครับ พอได้กินพอได้ขายแล้วผมก็สิใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงควบคู่ไปนำครับ อ่า ก็ลองเบิ่งครับว่า มันผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็ได้ครับบ่หวงสูตรหวงวิชาเพราะผมก็ได้มาจาก อาจารย์ YouTube คือกันครับ หลายอาจารย์ครับบ่คือกันจักคนครับ ในการที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ก็ต้องลองเบิ่งครับ ลองสร้างลองคิดลองทำลองแปลงลอง ทดลองดูทุกอย่างครับ ถ้ามักก็กดไลค์ ให้กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อมีคลิปดีๆมีโปรโมชั่นอีหยังเดี๋ยวผมสิเอามาบอกในคลิป ต่อๆไปครับ มีของดีแท้ครับ ผมบอกแค่นี้มีของดีให้ ให้กับผู้ติดตามผู้รับชม ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ